สวัสดีจ้ะ วันนี้พี่แมวก็มาเล่าเรื่องตอนเป็นเด็กต่อ เท้าความไปเรื่องโรงเรียนเนาะ โรงเรียนพี่แมวเล่าไว้คลิปที่แล้ว เรื่องเรียนจบ ป.1 ถึง ป.4 เนาะ เป็นชั้นภาคบังคับสมัยนั้น ถึงแค่บังคับแค่ ป.4 ก็ได้ใบประกาศนียบัตร ป.4 เสร็จแล้วก็จะไม่เรียนต่อก็ได้ หลวงไม่บังคับละ ทีนี้ใครอยากเรียนต่อก็ไปเรียนรุ่นพี่แมวอะ ป.5 ป.6 รุ่นสมัยพี่ชายพี่แมวมันมี พอจบ ป.4 ปุ๊บ ก็จะมาเข้า ป.5 ป.6 แล้วก็ ป.7 แล้วก็ไปขึ้น มศ.1 มศ.2 มศ.3 มศ.4 มศ.5 แต่รุ่นพี่แมวไม่มี รุ่นพี่แมวจบ ป.4 ปุ๊บ ก็มาเรียน ป.5 แล้วก็ ป.6 พอจบ ป.6 ปุ๊บ ก็ออกมาอีก ได้ประกาศนียบัตร ป.6 ปุ๊บ ก็ออกมาสมัคร ม.1 ม.2 ม.3 พอจบ ม.3 เสร็จ ก็ได้ประกาศนียบัตร ม.3 ก็เอาใบประกาศนียบัตรนั้น มาสมัครเข้า ม.4 ม.5 ม.6 เป็นแบบนั้นสมัยตอนพี่แมวเรียนนะ ทีนี้พอพี่แมวจบ ม.6 ปุ๊บ ป.6 ขอโทษ พอพี่แมวจบ ป.6 ปุ๊บ ก็มาสมัครเข้าโรงเรียน โรงเรียนสุรนารีวิทยา สมัยนั้นมีแต่ผู้หญิงล้วน ผู้หญิงล้วน ไม่มีผู้ชายปนเลย สมัยนั้นนะ โรงเรียนสุรนารีวิทยากับโรงเรียนราชสีมานะ มีแต่ผู้หญิงล้วน โรงเรียนราชสีมาก็มีแต่ผู้ชายล้วน แต่ได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวนี้เขาทำแบบใหม่แล้ว คือเอาให้มีสองเพศด้วยแล้ว มีผู้หญิงผู้ชายรวมกันเป็นผู้หญิง เป็นโรงเรียนปนกันใช่ไหม เออ ไม่รู้ว่าพี่แมวเข้าใจผิดไหม เพราะพี่แมวมาอยู่เยอรมันนานแล้วอะ 28 ปีแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ตามข่าว นั่นแหละ ก็ไปสมัครเรียน ม.1 อีก ไปสมัครเรียน ม.1 ก็ ม.2 ม.3 พี่เรียนได้ถึงแค่ ม.3 แต่ไม่จบ เพราะว่าพี่แมวมีปัญหาทางบ้านมากเลย พี่แมวก็เลยไม่จบ ม.3 อยากเรียน ม.3 แต่ไม่จบ อยากเรียนให้จบ ม.4 ม.5 ม.6 อะ เป็นไปไม่ได้ บ้านพี่แมว สภาพครอบครัว ณ เวลานั้นเป็นไปไม่ได้ เสียใจมากที่ไม่ได้เรียน อยากจะบอกน้องๆ ว่า ถ้าพ่อแม่ส่งให้เรียนน่ะ เรียนเลย เรียนเลยนะ เพราะว่าถ้าเรียนไม่จบ มันออกมา มันทำอะไรลำบากมาก มันไม่ได้สบายเหมือนที่เราคิดเนาะ นี่แหละ ที่จะมาบอกน้องๆ มีแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ